มาตรงนี้สิ ดูซิว่าถ้าสำเร็จล่วงกรรมบทนี่จะเป็นยังไง ไม่ล่วงเป็นยังไง นะ ต้องสังเกตให้ดี เอาองค์ให้ได้ แล้วก็เวลาการพูดการอะไรนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ให้จับหลักให้ได้ว่าโลภะโทสะมีไหม หรือว่าอโลอโทอโมมีไหมนะคะ ตรงนี้นะ ประโยคะคือความเพียรเนี่ย ความเพียรมาจากองค์ที่สามนะ
ค่ะ
เห็นประโยโคไหม
ประโยโคค่ะอาจารย์
ดู ดูหนังสือ
วิริยะค่ะ
องค์แห่งมุสาวาทประโยโคอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมประโยโคข้อสามเนี่ย ตรงนี้โยงมาถึงข้างล่าง
พยายาม ค่ะ
ความพยายามในการมุสาสี่อย่าง สาหัตถิกะ อันนี้ข้อหนึ่ง พยายามมุสาด้วยตัวเอง สอง อนัตติกะ ใช้ให้ผู้อื่นมุสา สาม นิสักขิยะ นิสักขิยะ เขียนเรื่องที่ไม่จริงแล้วทิ้งไปให้คนอื่นเข้าใจผิด เช่นทิ้งจดหมายหรือโฆษณาทางวิทยุ อันนี้ยุคสมัยนั้นเป็นวิทยุนะ ยุคสมัยนี้มันมีมากกว่าวิทยุนะ เออ สี่ถาวระ เขียนเรื่องที่ไม่จริง แล้วปิดประกาศไว้ จารึกไว้ พิมพ์ตัวหนังสือไว้ อัดเสียงไว้ อันนี้ความพยายามมีสี่แบบนะ สามอย่างข้อสอง สาม สี่เนี่ย อันนี้เป็นส่วนน้อย แต่ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนมาก นะ การ การ การขยันนะคะ ความขยันเนี่ย ขยันด้วยตัวเองเนี่ย ขยันเป็นส่วนมากเลย เขียนไว้นะ ข้อหนึ่งอะค่ะ เขียนคำว่าส่วนมากไว้ วงกลมตรงข้อหนึ่งแล้วก็
สหัสถิกะ
อ่า ส่วนมาก และอีกสามข้อนั้นน่ะ ใส่รั้ว ล้อมรั้วเอาไว้ แล้วก็เขียนคำว่าส่วนน้อย
เพราะอะไรคะ
คือขยัน การขยันใช้ผู้อื่นเนี่ยเป็นส่วนน้อยโดยมาก โดยมากเนี่ย
ใช้ตัวเอง
ขยันด้วยตัวเอง
ใช่ทำตัวเอง
การโกหกอ่ะ
เพราะว่าอันนี้การโกหก
การโกหกอ่ะ ต้องขยันด้วยตัวเอง
ในส่วนมาก
โดยมากนะ ข้อสอง สาม สี่เนี่ยส่วนน้อย ข้อหนึ่งอ่ะส่วนมากเลยนะ
สอง
ในประโยคะทั้งสี่อย่างนี้ สาหัตถิกะประโยคะเป็นประโยคะโดยตรง คือเป็นไปโดยส่วนมาก ส่วนประโยคะทั้งสามเป็นไปโดยส่วนน้อย นี่ไงคะ หน้าหนึ่งสามสาม ดูหนังสือตามด้วยนะคะ หน้าหนึ่งสามสาม มีพระบาลีท่านแสดงไว้ว่า มุสาวาทัสสะอัตถัง วิสังวาทนาจิตตา ตัชโช วายาโมปรัสสะ ตะทัตถะชานะนังอิติ สัมภาราจตุโรโหนติ ปโยเคโกสาหัตถิโก อานัตติกะ นิสักขิยะ ถาวราปิจะ ยุชเร องค์ของมุสาวาทมีสี่อย่างคือสิ่งของหรือเรื่องราวที่ไม่จริงอย่างหนึ่ง มีจิตคิดจะทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง มีความพยายามด้วยกายหรือด้วยวาจาที่ตรงกับจิตที่คิดจะมุสาอันนั้นอย่างหนึ่ง ผู้อื่นมีความเชื่อตามเนื้อความที่ได้มุสานั้นอีกอย่างหนึ่ง ก็คือองค์สี่ค่ะ ด้านซ้ายมือนี่แหละ เข้าใจนะคะ ประโยคะนั้นในมหาอรรถกถากล่าวไว้ว่า ได้สาหัตถิกะประโยคะอย่างเดียว แต่ในอัฏฐสาลินีอรรถกถากล่าวว่า อานัตติกะนิสสัคคิยะและถาวรประโยคะเหล่านี้ย่อมเป็นไปได้ ก็มาเนื้อเนื้อหามีหลายที่นะคะ ในอรรถกถานะนะ หน้าหนึ่งสามสามย่อหน้าตรงกลาง สาหัตถิกะประโยคะ การมุสาด้วยตนเอง ทำได้โดยกายทางกายหรือทางวาจา มุสาทางกายเช่น ต้องการปฏิเสธด้วยการสั่นศีรษะ หรือต้องการรับด้วยอาการพยักหน้า อันนี้ก็โกหกได้นะ พยักหน้าโกหกได้ มุสาวาททางวาจาได้แก่การกล่าววาจาที่ไม่จริง อันนี้เป็นสาหัตถิกะนะ ทำด้วยตัวเองนะ ความพยายามที่ทำด้วยตัวเอง อย่างเช่นว่า เฮ้อ สั่นหัว สั่นศีรษะ อืม อย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ อืม พยักหน้า อืม อย่างเงี้ยโกหกได้เหมือนกัน
อืม อืม
นี่ใช้ความเพียรโกหกนะ การพยักหน้าเนี่ย ใช้ความขยันนะเนี่ย ใช่เข้าใจไหม
ใช่ครับ
มุสาวาททางวาจาก็คือพูดออกไปเลย
ไม่ได้อือฮึอะไรเงี้ยโอเค
อืมไม่ได้อื้อฮือ ไม่ใช่ค่ะ
ครับครับ
นะ เพราะฉะนั้น พูดด้วยตัวเองนะ เพียรด้วยตัวเองเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าใช้ให้ผู้อื่นเพียร อานัตติกะประโยคะ ใช้ผู้อื่นโกหกก็คือทางกายก็ได้ ทางวาจาก็ได้ ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่า ใช้ให้ผู้อื่นมุสาทางกายก็อย่างเช่น เขียนหนังสือส่งไปนะ คุณเอกก็ส่งไปให้คุณคุณรัฐเลย
อืม
นะ แล้วก็มุสาด้วยกายหรือด้วยวาจา ใช้ให้ผู้อื่นมุสาทางวาจาก็ได้อย่างเช่นว่า
ครับ
พูดออกไปเลย ใช่ไหมคะ พูดออกไปใช้การโกหกนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเอกสามารถโกหกนะ
ครับ
โกหกคุณรัฐทางกายวาจาก็ได้ คุณรัฐจะโกหกคุณเอก <laughs> ทางกายวาจาก็ได้นะ แต่ว่าอย่าทำนะ
อืมผมจะพูดก่อนอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะ <laughs> เขาจะโกหกไปเลย <laughs> เธออย่าเพิ่งเชื่อนะโกหกไปเลย
เออ เดี๋ยว นะ อันนี้ยกตัวอย่างใกล้ๆเนาะ ให้เรารู้ว่าถ้ามีบุคคลเข้ามาจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ
<laughs> ครับ
หัวข้อต่อไปย่อหน้าล่างสุดค่ะ หน้าหนึ่งสามสาม มุสาวาทที่เป็นศีลวิบัติด้วยนะ วิบัติแปลว่าเสียหายนะ
ครับ
วิบัติเนี่ยเสียหาย ศีลเสียหาย และมุสาวาทที่สำเร็จเป็นกรรมบทเนี่ย คือการโกหกเนี่ยเป็นศีลวิบัติก็ได้ การโกหกเป็นกรรมบทก็ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
เรามาดูนะ ในองค์ทั้งสี่ก็คือสิ่งของหรือเรื่องราวที่ไม่จริง จิตคิดจะมุสา พยายามมุสาด้วยกายวาจาตามความประสงค์ มีผู้อื่นเชื่อ องค์ทั้งสี่นี้ ถ้าล่วงแต่เพียงสององค์ ก็คือมีจิตคิดจะมุสา และพยายามมุสา เป็นข้อที่สองกับข้อที่สามนะ ข้อสองกับข้อสาม
ครับ
ถ้าเกิดมีความพยายามมุสาทางกายหรือทางวาจาแล้ว คฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตาม ย่อมสำเร็จเป็นเพียงศีลวิบัติ เป็นเพียงศีลวิบัติค่ะ ก็คือข้อสองกับข้อสามค่ะ หน้าหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสอง ข้อสอง วิสังวาทนจิตตา มีจิตคิดจะมุสา อันนี้ยังไม่ได้พูดนะ จิตคิดก่อน ข้อสาม ปโยโค พยายามมุสาด้วยกายหรือด้วยวาจาตามความประสงค์ของตน ตะกี้คิด ตอนนี้พยายามทำให้กายวาจาเคลื่อนแล้ว ใช่ไหมคะ ท่านบอกว่าถ้าพูดออกมาแล้วเนี่ยก็คือศีลวิบัติ หน้าหนึ่งสามสี่ ท่านบอกว่าถ้าศีลวิบัติเนี่ยไม่ก้าวล่วงไปถึงกรรมบท เพราะว่ายังไม่ครบ ไม่ครบสี่องค์ เข้าใจใช่ไหม
ครับ
อ่า ยังไม่ก้าวล่วงกรรมบท ถ้าการมุสาครบองค์สี่ก็เป็นอันว่าสำเร็จกรรมบท อันนี้ก็คือปะทะตัวนี้เป็นหนทางนะ ปะทะแปลว่าหนทาง
ปาฐะ
ทางไปไหน ปะทะค่ะ ไม่ใช่ทะนะคะ ทะต้องเป็นทอทหาร อันนี้เป็นทอถุงนะคะ ปะทะ ปะทะก็คือเป็นหนทางนะ ทาง ทางที่ทำ เอ่อ ทำกรรมเสร็จแล้วที่จะไปตามทางก็คือไปอบายภูมิสี่นะคะ ในองค์ที่สี่นะ ไม่ใช่องค์ทั้งสี่นะ องค์ที่สี่ที่กล่าวว่าตทัตถวิชานะนัง ผู้อื่นมีความหลงเชื่อตามเนื้อความที่มุสานั้น ข้อนี้แสดงให้รู้ว่าการพูดมุสาถ้าผู้ฟังเชื่อตามเนื้อความเป็นอันว่าล่วงกรรมบท ถ้าผู้ไม่เชื่อก็คือไม่ล่วงกรรมบทเนาะ อันนี้ก็คือย้ำ ย้ำย้ำ
ครับได้ครับ
อืม เพราะว่าเป็นข้อมูลตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าการโกหกครบองค์สี่ไปกรรมบทก็ได้ ไม่กรรมบทก็ได้
ครับ
แต่ท่านยกหัวข้อนี้ว่าเป็นศีล ศีลวิบัติได้นะ แต่ไม่ครบองค์ อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ครบองค์ทั้งสี่
คำว่า คำว่าวิบัติกับขาดนี่ต่างกันไหมครับ
เออมันต่างกันค่ะ ต่างกันถ้าขาดนี้ครบองค์สี่
อ๋อ อ๋อ
อ่า
วิบัติคือพร่อง
พร่องพร่อง
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าทะ มันเหมือนว่าเป็นรูเนาะ
อ๋อทะลุ
ศีล ศีลเป็นรูเนาะ
อ่า
ศีลด่าง
อ๋อ
ศีลพร้อย อย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อศีลพร้อยคือวิบัติ
อืม
ถ้าขาดก็คือขาดไปเลย
ขาดก็คือขาดองค์ องค์สี่ครบ
ก็คือก็คือครบมุสาวาทโดยแท้ตามองค์สิบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะศีลก็หลุดไปเลย
โอเคครับครับ หลุดไปเลย
โกหกก็ไปอบายได้เลย
ครับครับครับ
ค่ะ เออ คุณถามดีนะ แต่ถ้าพูดถึงว่า เอ่อมีสององค์เนาะที่ท่านนะ
ครับมีสององค์
แค่ศีลวิบัติก็คือวิบัติแปลว่าเสียหายเนาะ
ครับ
ศีลเสียหายก็เป็นเป็นรูเป็นรูใช่
ครับครับ
ศีลด่างศีลพร้อย ต่อไปนะคะหน้าหนึ่งสามสี่นะคะ กัมมปะทะมุสาวาทะ คือมุสาวาทที่ล่วงกรรมบทนั้นแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือชนิดนำไปสู่อบายได้และก็ไม่นำไปสู่อบาย นะเรามาดูกันนะ ชนิดที่นำไปสู่อบายต้องเป็นมุสาวาทที่ทำให้คนหลงเชื่อนี่ท่านเน้นมากเลยนะ เน้นคนนั้นต้องเชื่อด้วยนะ นะแล้วก็เกิดความเสียหายกับผู้นั้นด้วย ถ้าผู้ที่เชื่อไม่ได้เกิดความเสียหาย มุสานั้นก็ไม่นำสู่อบายเช่นการพูดมุสาวาทของอำมาตย์ผู้หนึ่งต่อพระราชาเพื่อรักษาศรัทธาพระราชาไว้รักษาชีวิตของชายผู้หนึ่งไว้ อันนี้อาจารย์เคยพูดให้ฟังแล้วมั้งเคยพูดให้ฟังแล้วที่บอกว่า อะไร ผู้หญิงเนี่ยสาสองสามีภรรยาเนี่ยค่ะ สองสามีภรรยาเป็นคนจนอาศัยอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่งเนี่ยก็ไปอยู่ที่ศาลาทีนี้ผู้หญิงเนี่ยท้อง พอเขาท้องเนี่ยเขาอยากอยากทานอาหารในวังใช่ไหม
อืม
ก็เลยให้สามีเนี่ยเนี่ยปลอมตัวสามีเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง สงสารก็เลยปลอมตัวเป็นพระใช่ไหม อ่าพอปลอมตัวเป็นพระแล้วก็ ไปเดินหน้า หน้า แถววัง อ่าช่วงที่พระราชากำลังจะเสวยพระกยาหาร ใช่ค่ะก็เลยเกิดความเลื่อมใสนั่นแหละค่ะเรื่องราวก็เป็นลักษณะที่เคยพูดให้ฟังนะ มาตรงหน้าหนึ่งสามห้าค่ะหนึ่งสามห้านะ อันหนึ่งในการแสดงกริยาอาการไล่สัตว์มีนกกาเป็นต้น ย่อหน้าล่างสุดนะคะเห็นใช่ไหมคะ การแสดงกริยาอาการไล่สัตว์มีนกกาเป็นต้นโดยอาการเหมือนกับจะขว้างหรือยิงทำให้สัตว์คิดว่าจะยิงหรือจะขว้างปาตนแล้วก็หนีไปเหล่านี้กล่าวได้ว่าเป็นมุสาทางกายแต่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายเช่นเดียวกันก็คือไม่ได้ทำให้ เขาตายอ่ะหรือไม่ก็สิ่งที่เขาจะมาลักอ่ะสมมตินกกาเนี่ยเห็นเขา ตากเนื้อเอาไว้ตากหมูตากอะไรเอาไว้อย่างเงี้ย ทีนี้นกกาเนี่ยกำลังจะมา จิกลักเอาไปแต่ว่าไม่ทันจิกมาจับปั๊บคนก็ไล่เลย มามาจับบริเวณนั้นปั๊บคนไล่ไล่เสร็จแล้วก็เนื้อเนื้อของบุคคลที่ไปตากไว้ไม่เกิดความเสียหาย อ่าเนื้อที่ไปตากเอาไว้อะมันไม่เสียหายไม่ถูกขโมย นะเมื่อไม่ถูกขโมยก็คือเกี่ยวกับนกกาเนี่ยนะแม้นเขาจะแบบว่ามีอะไรนะ มีเหมือนมีอันตรายอ่ะกาเนี่ยช่วงที่เขามาเกาะปั๊บเนี่ยถ้าเราปรบมือไล่เขาเนี่ยปรบมือปั๊บปั๊บปั๊บไล่เขาอย่างเงี้ยไม่ทำให้นกกาเสียหาย
อืม
ตรงนี้นะ
ครับ
ไม่ได้ทำให้เสียหายเลยเพราะอะไรจึงไม่ได้ทำให้เสียหายเพราะว่านกกาก็ไม่ แม้จะเชื่อเชื่อว่ามันมีภัยอันตรายแต่ว่าภัยนั้นยังไม่ทำร้ายเขาเลยใช่ไหม ก็ไม่ได้ยิงเขาอ่ะเขาไม่ได้ตายอ่ะ
แค่ตบมือให้เขาตกใจ
แค่ปรบมือใช่ให้เขาตกใจก็คือแบบอย่ามาอย่ามายุ่งกับเนื้อที่ตากแดดนะอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละนะหน้าหนึ่งสามหกนะคะ
อ่าครับครับ
มุสาวาทที่เป็นอัปปสาวัชชะและมหาสาวัชชะก็คือโทษหนักโทษเบาค่ะ อัปปสาวัชชะนี่เป็นโทษเบามหาสาวัชชะโทษหนัก นะคะ ถ้าการโกหกเนี่ย เป็นเรื่องของการโกหกที่ให้โทษนะคะ การโกหกที่ให้โทษนี่มีสองแบบก็คือโทษหนักโทษโทษเบาด้วย มุสาวาทที่ให้เกิดความเสียหาย แต่ผู้เชื่อมีความเสียหายน้อย มุสาวาทก็เป็นอัปปสาวัชชะก็คือมีโทษน้อย ถ้าผู้เชื่อมีความเสียหายมากมุสาวาทนั้นก็เป็นมหาสาวัชชะมีโทษมาก ใครก็ตามที่ตั้งใจ ที่จะโกหก เพื่อที่จะให้เขานะคะเกิดเสียทรัพย์สินเสียเงินเสียเงินเสียทองเสียอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นเรื่องของความสูญเสียทรัพย์สมบัติ
โหน่ากลัวมากเลย
ใช่
พูดถึงนะอาจารย์
ใช่ อันเนี้ย
พูดถึงคน
คนที่เขาทำ
ขายขาย ขาย
ทำเรื่องพวกนี้
ขายประกันอะไรก็เห็น
ใช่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 
ขายประกันขายตรงอะไร
ใช่ค่ะ
จะโดนเยอะมาก
นะคะมันมีมีหลากหลายมากสำหรับ อาชีพ อาชีพดีนะ
ที่สุ่มเสี่ยง
อาชีพ เราต้องเราต้องบอกว่าอาชีพที่ทำอย่างหนึ่งบุคคลที่ไปทำอาชีพนี้อย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง
บุคคลเนี่ยทำให้การงานของตัวเองเสียหาย อันนั้นแล้วแต่นะ บุคคลทำให้จิตใจของตัวเองมีบาปอกุศล ที่เป็นเรื่องของการมุสาการโกหกอ่ะอันนี้อย่างหนึ่งนะส่วนงานที่เขาทำเป็นงานสุจริตนะ งานที่งานที่สุจริต กับบุคคลที่มีจิตที่ทุจริต เราต้องแยกกันเข้าใจเนาะ ไม่ใช่ว่า งานเนี้ยเป็นงานทุจริตนะ เราอย่าเหมา เราต้องดูว่างานน่ะมันเป็นงานที่ไม่ได้ไปฆ่าใคร ไม่ได้เป็นลักเอาอะไรของใครงานนี้นะแต่บุคคลที่ไปทำงานอันเนี้ย สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะโกหกเอาเงินของเขามาอย่างเงี้ย เนาะเราต้องแยกกัน มันอยู่ที่บุคคลมันอยู่ที่บุคคล การมุสานี่มันไม่ได้อยู่ที่อาชีพการงานอันนั้นไม่เกี่ยว นะ อย่างคุณเอกเนี่ย ทำปลากระป๋องขายเงี้ยปลากระป๋องเนี่ย มันไม่ได้ตัวเป็นตัวมุสานะแต่ว่าปลากระป๋องสามารถทำให้จิตของบุคคลนี้ไปมุสาได้ ก็เหมือนกับปลากระป๋องนั่นแหละเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดมุสา อันนี้เราต้องแยกการขายปลากระป๋องปลากระป๋องนั่นน่ะมันไม่ใช่เป็นเป็นอาชีพทุจริตนี่ไม่ได้เป็นลักขโมยเขามาขายใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นมาอย่างนั้นแล้วเราก็ไปรับมาขายอย่างเงี้ยเนาะสมมุติว่าใครก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก็ไม่รู้แต่เราก็รับมาขายสิบลังอย่างเงี้ยนะเรามาเปิดโชห่วยของเราอะนะสิบลังแล้วก็มาเปิดขาย พอเราเปิดขายเนี่ย อันนี้เป็นอาชีพที่สุจริตของเรานะ เราขายของเข้าใจไหม
ครับ
แต่ตัวคุณเอกเนี่ย ถ้าไม่มีจิตไปโกหกใครว่า อันเนี้ยซื้อมากระป๋องละ สมมติตกกระป๋องละสิบบาท แต่คุณเอกเนี่ยขายยี่สิบบาทอย่างเงี้ย บอกว่า อุ้ยปลาช่วงนี้มันแพงอย่างเงี้ย ไปโกหกเขาอย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยถือว่าผิดแล้วนะ เอาปลากระป๋องมาเป็นอุปกรณ์ในการทำให้ตัวเองโกหก เพื่อที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นมา
เป็นต้น
<laughs> ต้องแยกระหว่างงานกับคนทำงาน อันนี้เป็นความละเอียดนะ ผู้ที่เป็นพยานเท็จ อันนี้อาจารย์เอาตามตำรานะ
ครับครับครับ